วันนี้นะคะขวัญเอา สิบ วิธีพูดแบบคนฝรั่งเศสมาฝากกันค่ะ สิบ วิธีนี้นะคะจะช่วยเพื่อนๆสามารถพูดแล้วก็ฟังคนฝรั่งเศสได้ดียิ่งขึ้น มีวิธีไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ในประโยคปฏิเสธที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ คนฝรั่งเศสเขาจะไม่พูดคำว่า ne ยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ Je ne veux pas travailler เขาก็จะพูดเป็น Je veux pas travailler ฉันไม่อยากทำงานนะคะ ทีนี้เราสามารถย่อได้อีกนะคะ พวกคำสั้นๆที่ลงท้ายด้วยเออ อย่างเช่น je te me le de อะไรเงี้ยเป็นคำแบบสั้นๆสองตัวอักษรแบบนี้ คนฝรั่งเศสเขาจะไม่พูดตัวเออนะคะ อย่างประโยคนี้ je veux pas travailler ก็จะเป็น je veux pas travailler je veux pas travailler คือรวบแบบนี้เลย <laughs> ไม่แปลกใจใช่ไหมที่เราฟังคนฝรั่งเศสไม่ออก แต่รู้เทคนิคนี้แล้วเพื่อนๆน่าจะฟังได้ดียิ่งขึ้นเนาะ โอเค ตัวอย่างที่สองนะคะ ประโยคนี้ je n'en sais rien je n'en sais rien นะคะ ก็จะพูดเป็น j'en sais rien แปลว่าฉันไม่รู้อะไรเลย
Pourquoi il a fait ça?
Je sais rien. J'ai longtemps cherché, mais je sais rien.
เหมือนในคลิปนี้เป็นต้นนะคะ วิธีที่สองนะคะคำว่า tu ที่แปลว่าเธอ แก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีการลดรูปไปเป็น t apostrophe เมื่อ tu นะคะ ตามด้วยคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วยสระ ยกตัวอย่างประโยค สมมุติเราจะถามเพื่อนว่าเธออายุเท่าไหร่นะคะ เราก็จะพูดว่า tu as quel âge tu as quel âge ก็จะย่อเป็น t'as quel âge
T'as quel âge?
seize ans.
t'as quel âge แบบนี้เลยนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ tu es malade tu es malade เธอป่วยใช่ไหม ก็จะย่อเป็น t'es malade t'es malade แบบนี้เป็นต้นนะคะ วิธีที่สามนะคะ เวลาที่คนฝรั่งเศสเขาทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม จะใช้วิธีการขึ้นเสียงสูงที่ท้ายประโยคนะคะ ซึ่งปกติตามที่เราเรียนมาก็คือจะต้องสลับที่ประธานกับกริยา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเราจะถามว่าคุณพูดภาษาฝรั่งเศสไหม ปกติแล้วนะคะ เราก็จะถามว่า parlez-vous français parlez-vous français แต่ถ้าเป็นในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสเขาจะพูดว่า vous parlez français vous parlez français แบบนี้นะคะ คือขึ้นเสียงสูงนิดนึงที่ท้ายประโยคนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สมมติเราถามเพื่อนเราว่า veux-tu un café veux-tu un café เธอต้องการกาแฟไหม ถ้าในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสเขาก็จะถามว่า tu veux un café tu veux un café แบบนี้เป็นต้นนะคะ วิธีที่สี่คำว่า il y a นะคะ จะย่อเป็น y a y a ก็คือมี y แล้วก็ตัว r เท่านั้นเองนะ y a เหมือนยายาที่เรากินนะนะ <laughs> ยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ เราจะพูดว่า il y a du monde il y a du monde ก็จะเป็น il y a du monde il y a du monde แบบนี้นะคะ หรือประโยคนี้นะคะ il y a des chats dans ma chambre ก็จะพูดเป็น il y a des chats dans ma chambre il y a des chats dans ma chambre วิธีที่ห้านะคะก็คือการใช้ประธาน on แทนประธาน nous นะคะ ในกรณีที่มีความหมายแปลว่าพวกเรานะคะขวัญทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่าง on nous ใช้แตกต่างกันยังไงแบบลงรายละเอียดเลยเนี่ย ถ้าใครสนใจไปดูคลิปนี้ได้นะคะ แต่ทีนี้เรามาดูวิธีคร่าวๆกันนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติเราจะพูดประโยคนี้นะคะ Nous allons au cinéma Nous allons au cinéma พวกเราไปโรงหนังนะคะ ในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสเขาจะพูดว่า On va au cinéma On va au cinéma แบบนี้นะคะ หรือ Nous sortons ce soir Nous sortons ce soir นะคะ ในภาษาพูดก็จะพูดเป็น On sort ce soir On sort ce soir เพราะว่า nous เนี่ยมันจะดูทางการมากๆเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันผันกริยา <laughs> ยากกว่าเนาะ nous sortons สามพยางค์เป็น on sort ce soir แบบนี้ง่ายกว่าถูกไหมคะ วิธีหกนะคะก็คือการใช้พวกคำย่อต่างๆนะคะคือมีการตัดคำลดทอนคำในภาษาพูดเนี่ยเยอะมากเลย ยกตัวอย่างประโยค สมมุติเราบอกว่า on va aller au restaurant ce soir On va aller au restaurant ce soir เขาก็จะย่อเป็น on va aller au resto ce soir On va aller au resto ce soir เย็นนี้เราไปร้านอาหารไหม นอกจากนี้ก็ยังมีคำอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น un appartement ก็ย่อเป็น un appart la publicité ก็ย่อเป็น la pub cet après-midi cet après แบบนี้เป็นต้น ซึ่งขวัญทำคลิปพวกคำย่อพวกนี้เยอะมากเลยนะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูคลิปนี้ได้นะคะ เป็นประโยชน์มากๆเลยเนาะ วิธีเจ็ดนะคะคำว่า il faut นะคะ จะย่อเป็น faut เอ่อ faut นี่มาจาก verbe falloir นะคะ แปลว่าต้องควรนะคะ ต้องทำสิ่งนั้น ควรทำสิ่งนี้ อะไรแบบนี้เป็นต้น ยกตัวอย่างประโยค il faut prendre des médicaments il faut prendre des médicaments นะคะ ก็คือเอ่อควรที่จะต้องเอ่อทานยานะคะ กินยา ในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสก็จะพูดว่า faut prendre des médicaments faut prendre des médicaments แบบนี้เป็นต้น วิธีที่แปดนะคะ ก็คือการลดทอนรูปประธาน il นะคะ ด้วยการตัดตัว l ออกนะคะ ก็เป็น e อย่างเดียวนะคะ เราจะใช้กรณีที่ประธาน il ตามด้วยกริยาที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างประโยค สมมุตินะคะ เราพูดว่า il parle français เขาพูดภาษาฝรั่งเศส ในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสก็จะพูดว่า il parle français il parle français นะคะ คือพูดแค่ il อย่างเดียวนะคะ หรือ il fait chaud il fait chaud ก็จะพูดเป็น il fait chaud il fait chaud แบบนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากประธาน il แล้วนะคะ ประธาน elle ก็มีการลดทอนรูปเหมือนกันนะคะ จะอ่อนออกเสียง a นะคะ เหมือน accent ตัวนี้เลยนะคะ a est แบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างประโยค สมมุติเราพูดว่า Elle parle français ในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสก็จะพูดว่า Elle parle français Elle parle français วิธีที่ เก้า นะคะ ก็คือการลดทอนรูปของคำว่า je suis เป็น suis suis เอ่อในภาษาพูดนะคะ เวลาที่ประธาน je นะคะ ตามด้วยกริยาที่ขึ้นต้นด้วย s นะคะ จะมีการรวมเสียงกันนะคะ เป็นเสียง ch นะคะ ก็คือเสียง ch ch คล้ายๆชอช้างในภาษาไทยนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ กับกริยา être je suis fatigué ก็จะเป็น je suis fatigué je suis malade ก็จะเป็น je suis malade เรามาลองกริยา savoir กันบ้างคำว่า je sais นะคะ ที่แปลว่าฉันรู้นะคะ ก็จะมีการย่อเป็น je je แบบนี้นะคะ เพราะว่า je กับ s นะคะ รวมกันเป็นเสียง ch ใช่ไหมคะ ก็เป็น je ทีนี้ถ้าเราจะพูดว่าฉันไม่รู้นะคะ ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย เวลาคนฝรั่งเศสเขาพูดนะคะ เขาจะพูดแบบนี้เนาะ ขั้นที่หนึ่งเลยนะคะ แบบว่าดูเป็นทางการนะคะ ก็จะพูดว่า je ne sais pas นะ je ne sais pas ที่ตามที่เราเคยเรียนไปเนาะ เราไม่พูดคำว่า ne ในภาษาพูดนะคะ เราก็จะพูดว่า je sais pas อันนี้ขั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วเราอยากจะย่ออีกนะคะ ให้เหมือนคนฝรั่งเศสนะคะ ก็จะย่อเป็น je sais pas je sais pas แบบนี้เป็นต้นนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ให้เราเรียนรู้พวกสำนวนคำแสดงต่างๆนะคะ ซึ่งขวัญเองก็ทำคลิปไว้เยอะแยะมากมายนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปดูได้ เพราะเวลาในภาษาพูดนะคะ คนฝรั่งเศสบางทีเขาไม่ได้ใช้คำศัพท์ตรงๆ ตามที่เราเอ่อเรียนในตำรา อย่างเช่นคำว่าเงินที่แปลว่า l'argent ในภาษาพูดนะคะ บางทีเขาอาจจะใช้คำว่า le fric la thune le pognon les sous นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นคำแสดงที่ที่แปลว่าเงินนะคะ แล้วก็เป็นคำที่คนฝรั่งเศสใช้ในภาษาพูดเยอะมาก หรือคำว่าผู้ชายนะคะ นอกจากคำว่า un homme ก็จะมี un mec นะคะ une femme ก็จะเป็น une nana une meuf อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หวังว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Salut!